ครับก็สวัสดีนะครับผม สุวัฒน์โคตรสมบัตินะครับชื่อเล่นก็ทุกคนก็เรียกพี่โบ๊ทนะครับก็เป็นหัวหน้าบริหารอีกตำแหน่งหนึ่งก็คือเป็นรองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารนะครับของสำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่สี่จังหวัดสระบุรีครับ
จุดเริ่มต้นด้านสุขภาพของพี่โบ๊ทเนี่ยค่ะพี่โบ๊ทเริ่มจากอะไรคะ
จริงๆอ่ะพี่เป็นคนที่ชอบออกกำลังกายตั้งแต่เด็กๆแล้วรักฟุตบอลชอบเล่นฟุตบอลมาตั้งแต่ประถมมัธยมจนมาถึงมัธยมปลายก็เริ่มที่จะจริงๆก็คือเริ่มจริงจังแต่ว่าช่วงสมัย ของพี่เนี่ยมันเป็นฟุตบอลหาอาชีพมันไม่ใช่ฟุตบอลอาชีพฉะนั้นคุณพ่อเนี่ยซึ่งเป็นทหารเนี่ยเขาก็มองว่าถ้าเราไม่ได้ไปได้สุดเนี่ยเขาเรียกความมั่นคงชีวิตเนี่ยสำคัญสุด ก็เลย พลิกตัวเองกลับมาก็คือมามุ่งเรื่องเรียนเป็นหลักก่อนพอหลังจากนั้นเนี่ยพ่อก็บอกว่าพอถ้าเกิดเรามีความมั่นคงในชีวิตเนี่ยส่วนเรื่องการรักการออกกำลังกายเนี่ยมันมันทำได้อยู่แล้วพอได้ไปเรียนสาธารณสุข ก็ได้ไปเป็นตัววิทยาลัยแล้วก็มาเล่นตัว ของสาธารณสุขจังหวัดลพบุรีต่อคือเราได้ตอบโจทย์ทั้งหมดก็คือความมั่นคงก็มีแล้วก็สิ่งที่เรารักก็ยังได้ทำอยู่
จุดพลิกผันของพี่โบ๊ทในการเล่นฟุตบอลนะคะ
มันเกิดจาก ได้ไปวัดความดันแล้วปรากฏว่าความดันเนี่ยมันขึ้นมาเนี่ยคือปกติเนี่ยเขาเรียกค่าบน มันต้องไม่เกินหนึ่งร้อยสี่สิบของพี่นี่อยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบห้า
ร้อยสี่
พยาบาลก็เลยเตือนว่าถ้าภายในสามเดือนเนี่ยถ้ายังเป็นอย่างนี้อยู่เนี่ยเขาอาจจะต้องให้ กินยาระดับแรกของการเป็นความดันโลหิตสูงก่อน
ค่ะ
ก็เลยคิดว่าตอนนั้นตัวเองเป็นนักกีฬาอยู่วิธีการว่าเอ๊ะทำยังไงที่จะให้แบบมันลดก็เลยออกกำลังกายด้วยการวิ่งก็เลยเป็นที่มาแล้วก็พอหลังจากนั้นประมาณหนึ่งเดือนปรากฏว่าน้ำหนักลงไปห้ากิโลแล้วความดันก็ดี heart rate ก็ดี heart rate อยู่ที่ประมาณหกสิบกว่าๆก็เลยรู้สึกว่าการออกกำลังกายเนี่ยมันส่งผลดีจากนั้นมาเนี่ยก็เลยทำเป็นเรื่องปกติของชีวิตประจำวัน ครับก็จริงๆต้องประเมินสุขภาพตัวเองก่อน ในการเล่นเนาะเพราะว่ามันมีผลกับระยะยาวอย่างของพี่เองเนี่ยก็ไม่รู้ตัวว่าว่าอาการแบบนี้มันควรจะต้องหยุดแล้วมันจะมีลักษณะเหมือน ตึงๆเข่าด้านหลังแต่แต่เราเนี่ยไม่ไม่รู้ก็คิดว่าเป็นเรื่องปกติประจวบเหมาะกับตอนนั้นเนี่ยสถานการณ์โควิด ก็เลยเปลี่ยนตัวเองเปลี่ยน วิธีการเล่นกีฬาไปเป็นวิ่ง และด้วยความที่เราเป็นนักกีฬาฟุตบอล ก็เลยวิ่งวันละสิบกิโล ทุกวัน แต่ประเด็นมันมาเกิดขึ้นเมื่อประมาณปีปลายปีหกห้าวันลอยกระทงไปวิ่งแล้วมันตึงเข่าแต่เข้าใจว่าตัวเองน่าจะไม่เป็นอะไรก็เลยฝืนแล้วก็ไปลอยกระทงกับภรรยาปรากฏว่าลงลงบันไดไม่ได้ก็เลยคิดว่าสงสัยน่าจะเป็นบาดเจ็บเล็กน้อยพอเช้ามาปรากฏว่า ลงจากเตียงก็ยืนไม่ได้เพราะมันปวดเข่ามาก
ไม่ได้
ก็เลยไปพบคุณหมอแต่ปรากฏว่าพอได้ไป เอ็ม อาร์ ไอ แล้วเนี่ยสิ่งที่มัน หนักกว่าที่คิดก็คือมันไม่ใช่เอ็นเขาเรียกว่าหมอนรองเข่าเมนิคัส
โอ้
หมอนรองเข่าก็คือตัวที่อยู่ระหว่างกระดูก สองบนกับล่าง เป็นตัวที่รองรับรองรับการกระแทกจนสุดท้ายขาดขาดไปประมาณ
ค่ะ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ทำให้ผิวบริเวณเข่ามันเสียหายหมดเลย มันก็เลยทำให้เจ็บปวดเวลาวิ่งอะไรเงี้ยครับมันก็เจ็บมาเรื่อยๆจนสุดท้ายก็เข้ารับการผ่าตัด สองครั้งจนท้ายสุดก็คิดว่าตัวเองน่าจะต้องหยุดแล้วเพราะว่าคุณหมอ บอกว่าถ้ากลับมาวิ่งได้ก็ไม่ไม่น่าเกินหกสิบน่าจะต้องเปลี่ยน ข้อเทียมก็ตอนนี้ก็คือเปลี่ยนก็คือคุณหมอแนะนำว่าให้เป็นว่ายน้ำหรือปั่นจักรยานพี่ก็เลยเปลี่ยนวิธีการก็คือปั่นจักรยานทุกวันส่วนหนึ่งก็คือเพื่อให้ต้นขามันแข็งแรงเพื่อมาช่วยเขา
อืม
แต่สิ่งหนึ่งที่พี่ยังรักเสมอก็คือฟุตบอลก็คือถึงแม้ว่าเล่นไม่ได้เนี่ยแต่ก็คือทำให้น้องๆที่อยู่ใน
ค่ะ
องค์กรเนี่ย ได้เล่นตอนนี้ ก็มาสานต่อนะครับใช้คำว่าสานต่อเนาะจริงๆเขามีชมรมตั้งแต่สมัย
ค่ะ
พี่ เดชาบัวเทศเขาทำไว้นะครับ
อืม ชมรมฟุตบอล
ชมรมฟุตบอลของสครสี่ ก็เลยมาสานต่อก็ได้รับเกียรติเนาะให้เป็นประธานชมรมก็พยายามจัดหางบประมาณรวมถึงสปอนเซอร์ที่มาช่วยเรื่องชุดกีฬาต่างๆรวมถึงกิจกรรมที่ให้เล่นเนาะก็คือตอนนี้ทุกวันพฤหัสเนี่ย
ค่ะ
จะมีการออกกำลังกายที่เขาเรียกสนามบนเนินเนาะ
ค่ะ
โดยใช้งบประมาณของชมรมเนี่ยที่ช่วยกันหามาแล้วก็รวมถึงแมตช์กระชับมิตรอะไรต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยคือพี่มองว่า พอมันต่อเนื่องเนี่ยมันมันทำให้เรามีความเข้มแข็งมันทำให้การทำงานเนี่ยง่ายขึ้นเพราะว่าเรามีความคุ้นเคยหรือไว้วางใจกันเนี่ย
ฮีโร่ในดวงใจของพี่โบ๊ทเลยค่ะที่เป็นฮีโร่ด้านสายสุขภาพเนี่ยค่ะพี่โบ๊ทมองถึงใครคะ
คุณพ่อเลยครับคุณพ่อเป็นทหารเนาะแล้วก็เป็นนักวิ่งมาราธอนเห็นมาตั้งแต่เด็กๆแล้วพ่อจะวิ่งทุกวันหกกิโลทุกเย็นเลยจะเห็นพ่อแล้วเราก็ไปเตะบอลข้างๆสนามแต่สิ่งหนึ่งที่เราเห็นแล้วเราภูมิใจก็คือว่าเราว่าเราเราก็แข็งแกร่งแล้วเนาะตอนนั้นอะหกกิโลเนี่ยคุณพ่อต่อให้หนึ่งกิโลให้เราไปยืนตรงหนึ่งกิโลยกมือ ยกมือปุ๊บก็วิ่งเลย ก็พ่อน่าจะมาทันประมาณกิโลที่สี่แล้วก็แซงไปเลย ก็คือตอนนั้นก็เลยเห็นเลยว่าการออกกำลังกายด้วยการวิ่งทำให้แบบโอ้ร่างกายแข็งแรงนะพ่อตอนนี้อายุเจ็ดสิบแปดแล้วก็ยังวิ่งอยู่การวิ่งก็เบาลง
ยังยัง
ก็จะเป็นการวิ่งเบาๆ
พี่โบ๊ทอยากฝากบอกอะไรให้คนอื่นๆให้หันกลับมาดูแลตัวเองบ้างคะ
พี่จะคิดอย่างหนึ่งในการในเรื่องของการออกกำลังกายเนี่ย
ค่ะ
คอนเซ็ปต์พี่เลยคือว่าถ้าเมื่อไหร่ที่มันไม่ใช่ชีวิตเนี่ย เดี๋ยวมันก็จะต้องเลิกไปเพราะมันเหมือนกับเราฝืน แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราออกไปแล้วเรารู้สึกว่ามันมีความสุขแสดงว่ามันเป็นชีวิตอะมันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเหมือนฟุตบอล เหมือนการวิ่งเนี่ยก็กลายมาเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต พอหลังจากนั้นเนี่ย ก็ออกกำลังกายแบบนี้มาสามปีมีความสุขมาตลอด สุขภาพก็ดีกล้ามเนื้อทุกอย่างดีหมดเลยครับสุขภาพดีไม่มีขายเนาะอยากได้ต้องทำเองสำคัญที่สุดนะครับการตรวจสุขภาพประจำปีเนาะแล้วก็การประเมินสุขภาพในการออกกำลังกายก็มีก็มีความสำคัญนะ มันจะทำให้เรามีสุขภาพที่แข็งแรงสมบูรณ์และต่อเนื่องนะครับ